สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายในวันที่ 15 มีนาคมปี 65 ไปจนถึงประมาณวันที่ 14 เมษายนปี 65 ค่ะ ก็จะกินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะที่ทำการยกย้ายในครั้งนี้ ค่อนข้างจะอ่อนแรงนะ ค่อนข้างที่จะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับการถูกบีบจากดาวบาปพระเคราะห์ถึง 2 ดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือจากดาวพระเสาร์และจากดาวพระราหูนะคะ ซึ่งการที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในราศีมีนครั้งนี้ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นคู่มิตรกัน แต่ดาวพระพฤหัสก็มาช่วยเกื้อหนุนดาวพระอาทิตย์ได้ไม่เต็มที่เต็มกำลัง เพราะตัวของดาวพระพฤหัสเองก็อยู่ในเรือนของดาวพระราหูนะคะ อยู่ในเรือนคู่ศัตรูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับแรงเหวี่ยง ได้รับอิทธิพล ได้รับผลกระทบในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 14 เมษายนปี 65 นี้นะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะดวงนี้ได้โคจรเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะนั่นเองค่ะ การที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในราศีมีนนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัส ซึ่งทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสไม่ได้มีกำลังเข้มแข็งพอที่จะช่วยหนุนดาวพระอาทิตย์ให้มีกำลังมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะทำกิจการการใดที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทางไกล การต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางต้องระมัดระวังและรอบคอบรวมถึงควรจะมีแผนสำรองด้วยนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในราศีมีนมาอยู่ในเรือนสุภะค่ะสุภะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศสุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาการประสานงานอะไรเหล่านี้นะคะรวมถึงการเดินทางด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในเรือนดีๆอย่างเรือนสุภะในครั้งนี้ย่อมส่งผลดีต่อเรื่องการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภจากทางไกลงานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลงานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศยังมีมุมที่ดีค่ะอันนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่าเพิ่งสับสนนะคะสิ่งที่คุณจะมีมุมที่ดีก็อยู่ส่วนดีสิ่งใดที่อาจจะเกิดปัญหาคุณก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นในเรื่องของงานนะและการเงินการทองของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมรดกได้รับเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับเงินจากความเมตตาเอ็นดูด้วยนะคะใครที่เพิ่งแต่งงานแต่งการอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้เงินมาสมทบในการสร้างเนื้อสร้างตัวลักษณะนี้ค่ะหรือคุณพ่อคุณแม่มีการแบ่งที่แบ่งทางแบ่งมรดกนะคะก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเข้ามาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎยังมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนับตั้งแต่15มีนาคมไปจนถึง14เมษายนนะเพราะดาวการเงินมาอยู่ในเรือนที่ดีแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินใครมีปัญหาการเงินเก่าค้างคาคาราคาซังเงินเคลมประกันเงินตกเบิกเงินชดเชยต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์ในช่วงนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คืออิทธิพลจากดาวพระราหูและอิทธิพลจากดาวพระเสาร์ที่บีบเข้ามาเป็นแรงเหวี่ยงส่งเข้ามาถึงดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความกดดันมีความเครียดในเรื่องของการงานการค้าการขายบางคนทำยอดไม่ถึงเป้าแต่ไม่ได้หมายความว่าค้าขายไม่ได้นะค้าขายได้แต่อาจจะทำยอดไม่ถึงเป้าที่วางไว้อาจจะไม่เป็นไปตามใจที่คุณต้องการประมาณนี้ค่ะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ลงตัวค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดแบบนี้จะดีกว่านะคะชาวลัคนาราศีกรกฎจะคุยผลประโยชน์หรือว่าจะเจรจาทางด้านการเงินกับใครพยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะระมัดระวังข้อพิพาททางการเงินระมัดระวังคดีความทางการเงินด้วยค่ะอีกประการหนึ่งนะคะชาวกรกฎท่านใดที่มีลูกหนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เงินเก่าๆมีเกณฑ์ที่เขาจะเอาเงินมาใช้เงินมาใช้หนี้คุณแต่ถ้าใครยังไม่ได้มีลูกหนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครยืมเงินนะคะมีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะเบี้ยวมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนนัดเลื่อนสัญญาผิดนัดผิดสัญญาเป็นไปได้ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คืออาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างตัวคุณ นะคะ ติฉินนินทาพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่าเขาเหล่านั้นอาจจะมาทำเป็นพูดดีกับคุณ แต่ไม่ได้หวังดีกับคุณก็เป็นไปได้นะด้วยอิทธิพลจากดาวพระเสาร์และดาวพระราหู ที่ส่งแรงเหวี่ยงมาถึงดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของชื่อเสียงด้วย เพราะดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะซึ่งหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ